สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ นี่ พ่อเอก ล้อม ล้อมกรงนะครับ ป้องกันหมา เอาไก่มาปล่อยนะครับ ไก่ที่ เพิ่นได้ ซื้อมาจากฟาร์มใหญ่นะครับพี่น้องเป็นไก่ที่มีสายเลือด นักสู้นะครับ พ่อ พันธุ์เพิ่นราคา สามล้านสี่ล้านนะครับ แม่เพิ่นนี่ก็เป็นสายเลือด เกรด วี ไอ พี นะครับ แต่ว่าชุดนี้คือมีลูกห้าตัวนะครับ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของของฟาร์มนี่แหละ พ่อเอกเพิ่นก็เลย จ้างทีมงาน ทีมงานเพิ่นนะครับ มาล้อมคอกให้ โดยที่ ใส่กระเบื้องเก่านะครับพี่น้อง ใส่กระเบื้องเก่าอ้อมด้านล่างป้องกันหมา ใส่กระเบื้องเก่าอ้อมด้านล่างป้องกันหมานะครับส่วนด้านบนก็ใส่เป็นตะข่าย ป้องกันไก่บินออกนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ก็มีโอกาสรอดสูงนะครับเพราะว่าในพื้นที่มันจะมีหญ้า ให้ไก่กิน มีแกบมีอันนั้นให้ไก่เคียนะครับพวกหนอนพวกแมลงอยู่ใน คอกงัวน่ะไก่เพิ่นก็เคียกินได้นะครับแล้วก็อาหาร หม่องนอนอีหยังเขาก็เฮ็ดให้เพิ่นดีๆ พ่อเอกว่าสิยกกรงบุญหลอดคอกบุญหลอดมาไว้ให้ไก่นอน <laughs> ยกมาบ่ได้ มันหนักนะครับพี่น้อง คอกบุญหลอดน่ะหนักอีหลีนะครับยกสี่คนก็ ว่างสามเทื่อพุ่นจังสิไปฮอดหันนะ นี่ครับ คือบ่าวโทนตอนเลี้ยงกบบ่าวโทนก็ใส่กระเบื้องเก่าแบบนี้แหละพี่น้อง ใส่กระเบื้องเก่าล้อมนะครับนี่ผักอีตูไหม ผักคุณตู ว่านไว้แบบนี้ล่ะปักไว้แบบนี้หนาฝนนี่ พวกผักนี่ แล้วก็เอาขี้งัวใส่นี่ กินบ่เบิดครับ นี่บ่าวโทนตอนเลี้ยงกบก็ใส่กระเบื้องแบบนี้แหละครับ ล้อม ใส่กระเบื้องแบบนี้ล้อมกบบ่มีออกปลาบ่มีออกครับเฮ็ดบ่อแบบ บ่อผาย่าง ได้สบายสบายครับ เขาหลังจากที่ตัดเขาออกครับ ขึ้นมาใหม่ก็งามเลย นี่แล้วก็ใบที่ตัดออกเห็นบ่ มันลอยอยู่ในน้ำแล้วก็ถือน้ำมันก็สิเน่า มันก็สิจมลงนะครับจมลงแล้วบัดนี้มันก็สิทับหญ้า หญ้าที่สิขึ้นมาก็ขึ้นบ่ได้หญ้าก็สิเน่าตายไปนะครับ ประโยชน์ของการตัดใบเขานะครับ พวก ใบ ที่มันแห้งมันเหี่ยวมันตายมันเป็นเชื้อราพวกนี้อย่างซี่เนี่ย ตัดออกมันก็สิลดการลุกลามนะครับ ถือน้ำ แล้วยอดไม้แท่งขึ้นมาบัดนี้ พวกหญ้าก็ขึ้นบ่ทันนะครับ นี่ คุณภาพ ข้าวตัดใบ เอฟ ซี ถามหา ตูหลูเยอะนะครับ เพราะว่าบ่เห็นถ่ายตูหลูจักเทื่อเพิ่นว่า เดี๋ยวไปถ่ายเพชรนิลให้เบิ่งครับ อยู่ อาณาจักรน้องอิงนี่กะ ถ้ามีอีหยังเพิ่มขึ้นมาแล้ว หรือว่ามีอีหยังที่ จากไปอย่างซี่นะ ก็สิมีอันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เพชรนิลมาอยู่ตูหลูก็ไป และเพชรนิลก็ นะย่างมาหับพี่น้อง เบิ่ง ย่างมาหับแล้ว ไป ไปลูกมา เพชรนิล ไป เดินลูก เดินแล้วมามามา ตูรูยังบอกกลับนะครับ ถ้าตูรูกลับนะมาสิเห็นตูรูเลยขาวเป็นเว้นเลยล่ะ ไปเดิน มือแรงไปนำพี่ตูรูกลับมาเด้อ เพชรนิล กินแล้วไปตามพี่ตูรูกลับมาเด้อ ยินบ่ ไปตามพี่ตูรูกลับบ้านเลยนะ ไปเที่ยวไหนไม่กลับบ้านกลับซ่องนี่ หืม พี่ตูรูไปเที่ยวไหนไม่กลับบ้านกลับช่องเลย ปล่อยให้เพชรนิลอยู่คนเดียวได้ไง เอา แสงแดดกระทบ กระจกของน้องหญิงครับเป็นสีทอง ประกาย อุ้ย แสงสีทอง จากภายในห้องครับพี่น้อง เหลืองอลาม งามตาครับ รวย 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 เงินไหลกองทองไหลมา มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปะมุจจสุ นี่คือ พระคาถา พลิกชีวิตนะครับของ พระ หลวงปู่ มหาศิลานะครับ เป็นคาถาที่บ่าวโทน จะสวด ท่องก่อนนอน กับยามมื้อเช้า นะครับเพราะว่า รู้สึกว่า มันสิเฮ็ดให้เรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นมานะครับ ตามความเชื่อนะครับพี่น้อง ไปลองเบิ่งได้ครับพี่น้องลองเบิ่งได้นะครับ ตอนบ่าวตอนนี้บ่าวโทนกะ ท่องท่องพระคาถาของหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนแล้วก็หลวงปู่มหาศิลานะครับ นอกจาก บทสวดของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วนะครับก็จะมีบทสวดของหลวงปู่หมุนกับ หลวงปู่มหาศิลานะครับที่ คิดว่าสิเฮ็ดให้ชีวิต ความเป็นอยู่แล้วก็ ชีวิตครอบครัวดีขึ้นนะครับ นะ นี่ครับพี่น้อง ตูรู้ยังบอกกลับนะครับเดี๋ยวเอาเฟืองกลับไปให้สองทอง สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดสนใจเสื้อนะครับเสื้อแบบเจ็ดสี ตอนนี้มีอยู่ใส่ L กับใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับส่วนเสื้อยืดรัตนาพรนะครับไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับมีสีดำกับสีขาว เสื้อคาถานะครับจะเหลือแต่ เอ็กซ์ แอล นะครับสีม่วงกับสีฟ้านะครับพี่น้องผู้ใดสนใจกาแฟนะครับทักมาสอบถามบ่าวโทนหน่อยครับกาแฟ เพื่อสุขภาพนะครับกาแฟสตาร์ริชี่นะครับทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับ หรือผู้ใดที่สนใจ กุตาเน็กนะครับกะทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับของกังนำเนาะ ทักเฟซบ่าวโทนนะครับ เฟซบุ๊ก บ่าวโทนเป็นเฟซ เสื้อโปรไฟล์สีแดงนะครับผู้ติดตาม สองจุดแปด หมื่นนะครับพี่น้องทักมาสอบถามได้ครับ สำหรับคลิปนี้แล้วไว้สำหรับสกอนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ